การ ออกมาจัดรายการของคุณสนธิเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นประเด็นที่แหมเกิดเอฟเฟกต์ ไม่น้อยเลยนะครับคนทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะโอ้ คือด้านหนึ่งก็ด้อยค่านะโอ้จุดไม่ติดหรอกนะพวกอนุรักษ์นิยมอย่างงู้นอย่างนี้นะ ด้านหนึ่งก็แสดงความหวั่นไหวแล้วก็ยกเหตุผลว่าประเทศมันไม่เดินหน้านี่แหละเพราะมันติดลมการเมืองแบบนู้นแบบนี้ นะ คือ เดิมทีเนี่ยที่คุณสนธิลิ้มทองกุลประกาศเอาไว้ว่าวันที่2ธันวาคมเนี่ยจะไปยื่น หนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารที่ทำเนียบรัฐบาลนะไปยื่นหนังสือนะนั่นไม่ใช่ไปจัดม็อบ ตั้งเวทีชุมนุมนะเขาไปยื่นหนังสือแล้วก็มีคำถามกี่ข้อกี่ข้อเรื่อง MOU 44 ให้นายกมาแจกแจงมาตอบเนี่ยนะ แค่นี้ก็สะดุ้งกันใหญ่แล้วนะครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเขาเลื่อนวันไป นะ ล่าสุดเนี่ยนะครับเพจคุยทุกเรื่องกับสนธินะก็ได้โพสต์บอกว่าคุณสนธิประกาศเลื่อนวันบุกทำเนียบยื่นหนังสือถึงนายกอุ๊งอิ๊งเป็นวันจันทร์ที่9ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกานะก็เลื่อนไปอีก1สัปดาห์นะก็ดีคือนายกก็จะได้มีเวลาหายใจหายคอนะในการที่จะ ตั้งหลักว่า จะ อธิบายยังไงชี้แจงยังไงนะแต่นายก คงไม่มารับหนังสือด้วยตัวเองหรอกนะดูท่าทางแล้วนะ เพราะว่าเอามารับหนังสือด้วยตัวเองเดี๋ยวโอ้โหจะตอบกันยังไงเนี่ยนะทำคำถามแต่ละคำถามมันน่าจะยากอยู่อะไรแบบนี้นะครับ แต่
ค่ะ
อันนี้ คือมุมของคนที่จะไปยื่นคือคุณสนธิหนึ่งก็คือเลื่อนเวลาไปนะ1สัปดาห์ก็ไม่มีประเด็นอะไรแต่ว่า ปฏิกิริยาจากฝั่งรัฐบาลนี่แหมดูจะ อย่างที่ผมบอกนะด้านหนึ่งก็ด้อยค่าโอ้ยหมดยุคแล้วอย่างงู้นอย่างนี้นะด้านหนึ่งก็บอกโอ้ยเราต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เมื่อวานนี่เอาคนแรกก่อนนะอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิล นะ นายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพูดถึงการเคลื่อนไหวของนายสนธิลิ้มทองกุลนะครับ ที่ประกาศเตรียมลงถนนอะไรต่างๆเหล่านี้คือตรงนี้นิดนึงนะ คือไอ้คำว่าลงถนนอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสื่อก็ชงให้มันเข้มเกินกว่าเหตุ นะชงเข้มเกินกว่าเหตุหมายถึงเวลาชงคำถามเนี่ย นะ ก็ย้ำอีกทีว่าถ้าไปดูคลิปที่เขาจัดรายการกันวันนั้นเนี่ยหรือที่คุณสนธิให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณสนธิก็ย้ำว่าไม่ได้อยากจะลงนะแต่ประเด็นเนี่ยถ้ามันมีวิธีอื่นก็ว่ากันไปนะเพราะว่า เขาก็อายุมากแล้ว78ปีแล้วนะแต่ถ้ามันจำเป็นสถานการณ์มันเรียกร้องอย่างนั้นเนี่ยก็จะขอเป็นครั้งสุดท้ายนะเขาไม่ได้อยู่เอาว่าพวกเราไปปิดถนนอะไรกันอย่างนั้นไม่ใช่แต่เวลานักข่าวถามเนี่ยนะก็จะถามชงแบบนี้พอถามชงแบบนี้เนี่ยคนตอบก็ตอบไปตามชงอะนะ โดย นายชูศักดิ์เนี่ยบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย เราผ่านเรื่องนี้มานานมากแล้วนำมาสู่การปฏิวัติรัฐประหารถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับสังคมไทย ที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยหยุดอยู่กับที่และก็ถอยหลังเพราะเรื่องการเมือง นะบอกว่าขอพูดตรงๆว่าเนื่องจากการเมืองไม่มีเสถียรภาพซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ ประเทศเนี่ยถูกฉุดรั้งเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพึงระลึก อาจจะทำให้เกิดวังวนเดิมๆที่ทำให้ประเทศไทยอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้ขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปมากแล้วนะ ถามว่าเงื่อนไขในขณะนี้สามารถทำให้ม็อบจุดติดหรือไม่ นายชูศักดิ์บอกว่าก็ไม่เห็นมีเงื่อนไขอะไรนะเรื่อง MOU 44 ก็ทำกันมาตั้งแต่ปี 2544 เนี่ยก็ไม่เห็นเสียดินแดนตรงไหนเลยเป็นเรื่องหลักการเจรจาตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเจรจากรรมการทางเทคนิคอะไรก็ยังไม่ได้ตั้งเลย แล้วเดี๋ยวพอไปเจรจาเสร็จก็ต้องนำเข้ามาเพื่อ ขอความเห็นชอบจากสภา นะ และย้ำบอกว่า ผมย้ำว่าเราผ่านวิกฤตเช่นนี้มานานแล้วไม่อยากให้ประเทศกลับไปสู่วังวนเดิมๆให้เดินหน้าไปอย่าให้ถอยหลังนะครับและยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ครบเทอมแน่เพราะว่า ไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรนะครับคุณ ชูศักดิ์เนี่ยก็พูดเพราะว่านักข่าวถามเรื่องเพราะว่าคุณไพบูลย์เนี่ยบอกว่า รัฐบาลอยู่ไม่ครบ4ปีหรอกอะไรแบบนี้นะคุณชูศักดิ์บอก มันไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรอะนะรัฐบาลยังไงก็อยู่ครบเทอมแน่นะ ขอเถอะนะประเทศจะได้เดินหน้าไปสักทีนึง นะบ้านเมืองมันติดหล่มแบบนี้มานานแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ คือพูดแบบนี้เนี่ยถ้าไม่บอกว่าใครพูดนะในเชิงหลักการนะ ก็ฟังดูแบบมีหลักการดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ย ก็เป็นเหมือนคนอื่นๆในพรรคเพื่อไทยอ่ะ ที่เลือกที่จะเงียบในบางสถานการณ์ แล้วพูดแบบนี้ในบางสถานการณ์ ประชุมอาเซียน ซัมมิตที่พัทยาปี52เนี่ยอย่าหาว่าฟื้นฝอยหาตะเข็บนะ ครั้งนั้นเนี่ย ผมไม่เห็นคนที่ออกมาพูด ปรามคุณสนธิออกมาพูดตอนนั้นเลย ว่าเฮ้ยอย่าไป ถ้าประชุมอาเซียนซัมมิตมันหน้าตาของประเทศชาตินะ สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์อะทำไมไม่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเรารอหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยก็หมดเวลาคุณอภิสิทธิ์แล้วเดี๋ยวก็ยุบสภาเดี๋ยวก็เลือกตั้งใหม่แล้ว ได้ไปพังการประชุมกันเนี่ย เต้นณัฐวุฒิอะไรก็ไม่เห็นห้ามปรามเนี่ยยังพูดกันเป็นเรื่องดีเป็นเรื่อง ฮีโร่อะไรกันอยู่เนี่ย วันนี้จะมาพูดแบบโอ้นี่เขาแค่ไปยื่นหนังสือเองเนี่ยตกอกตกใจกันขนาดต้องออกมาปรามกันอะไรกันแล้วแล้วก็ไปปรามาสว่าเขาจุดไม่ติดคนน้อยประเด็นมันไม่ใช่เรื่องคนน้อยคนเยอะนะประเด็นมันคือคุณตอบคำถามเขาให้ได้เรื่อง MOU 44 เนี่ยนะ นี่ก็ออกมาอันนี้กันใหญ่เลยประเทศชาติต้องเดินหน้านู่นนี่นั่นคือเวลาตัวเองมีอำนาจนี่ต้องบอกประเทศชาติต้องเดินหน้าแต่เวลาตัวเองเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะแหมก็จะไล่รัฐบาลลง ทุกนาทีทุกลมหายใจเลยและทุกวิธีการด้วยที่ผ่านมาเนี่ย นะ
ค่ะ อีกคนหนึ่งที่นักข่าวไปถามเพราะว่าเหมือนมีประเด็นที่นักข่าวเนี่ยเอาไปถามเพราะมันเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนด้วยนะคะเพราะนักข่าวไปชงถามว่าเนี่ยคุณสนธิเนี่ยไปพูดว่าจะลงถนนขับไล่รัฐบาลเพราะไม่เอารัฐบาลเพื่อไทยและจะมีมวลชนของพรรคสีส้มคือพรรคประชาชนเนี่ยมาร่วมด้วยนะคะนักข่าวก็เลยไปถามคุณพริศวัชรศิลป์ในฐานะโฆษกของพรรคประชาชนว่าจริงหรือเปล่าจะไปลงถนนกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะคุณพริศก็บอกว่า ก็เป็นการคาดคะเนและประเมินของนาย ณัฐวุฒินะคะคุณณัฐวุฒิเนี่ยพูดถึงกรณีของคุณสนธิ นะอีกทีนึงแล้วก็นักข่าวก็เอาเรื่องนี้มาพูดกับ ตอบคำถามนักข่าวนะคะก็บอกว่าเป็นการประเมินของนายณัฐวุฒิไม่แน่ใจว่าใช้หลักอ้างอิงอะไรแต่ว่าในมุมของพรรคประชาชนก็ยังทำหน้าที่แกนนำพรรคฝ่ายค้านในสภาเห็นบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาลทุกเรื่องที่สังคมสนใจทั้งเรื่องกระบวนการยุติธรรมเรื่อง MOU ในกรรมาธิการเรื่องสัมปทานผลประโยชน์ทรัพยากรเรื่องที่ดินเขากระโดงก็มีกลไกในสภาในการตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณพริศก็บอกว่าจุดยืนของพรรคประชาชนตอนนี้เดินหน้าทำงานเต็มที่ในสภาแต่ถ้าประชาชนกลุ่มใดซึ่งไม่ได้หมายถึงนายสนธิเท่านั้นต้องการจะเรียกร้องประเด็นอะไรก็ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการชุมนุมส่วนการชุมนุมจะมีคนมาสนับสนุนมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับประเด็นที่มีการเรียกร้องและการทำหน้าที่ของรัฐบาลประกอบกันแต่ขอย้ำว่าพรรคประชาชนจะเดินหน้าทำงานผ่านกลไกสภาเพื่อตรวจสอบรัฐบาลนักข่าวเลยถามว่ายืนยันได้ไหมว่าสสพรรคประชาชนจะไม่ลงถนนแน่ๆนะคะคุณพริศก็บอกว่ายืนยันคำเดิมว่าพรรคประชาชนเดินหน้าทำงานตรวจสอบผ่านกลไกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
นะคุณไอติมก็มายืนยันนั่งยันนอนยันนะว่าไม่ลงแน่เพราะว่าไม่ใช่ประเด็นที่พรรคประชาชนเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะถ้าเป็นเรื่อง112อะไรอย่างเงี้ยนะเราจะต้องแก้112ยกเลิก112อันนั้นไม่แน่เพราะว่าจะบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเน้นแต่กลไกสภาอย่างเดียวก็พูดไม่เต็มปากนะ คือในอดีตใช่ไหมจำได้ไหมม็อบ3นิ้วสมัยเฟื่องฟูเนี่ย สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยสสตอนนั้นเป็นพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเนี่ย นะไปยืนชู3นิ้วไปยืนถือป้ายไปถ่ายรูปออกสื่ออะไรกันแบบ พร้อมหน้าพร้อมตาเลย นะครับเนี่ยแม้แต่คุณไอติมเองก็เคยไปนี่ไงไอติมโผล่ม็อบปลดแอกเนี่ยนะเนี่ยไปยืนอะไรกับเขาด้วยเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ไปขึ้นเวทีปราศัยก็ตามเนี่ยนะ คือมันอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือนักการเมืองเวลาพูดเนี่ยต้องดูว่าพูดแล้วเนี่ยตัวเองอยู่ในสถานะไหน นะ ถ้าสถานะ ในสิ่งที่ จะทำและไม่ตรงกับจุดยืนตัวเองเนี่ยก็ยกหลักการขึ้นมา ทำไมคุณไอติม ไม่พูดแบบนี้ตอนที่มีม็อบ3นิ้วว่าเอ้ยอย่าไปใช้ กำลังรุนแรงนะไอ้ทะลุแก๊สทะลุ อะไรต่างๆเนี่ย ไม่เห็นมีสสพรรคส้มออกมาปรามเลยว่าเฮ้ยเรามีสสอยู่ตั้งเยอะแยะนะในสภาเป็นร้อยคนเนี่ยคุณมาใช้กลไกของเราสินะเออ คุณไม่ต้องห่วงหรอกเขาคนที่เข้าไปเรื่อง MOU เนี่ยเขาคงไม่ชวนพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนไปร่วมเพราะว่าเขาเห็นบทบาทแล้วเขาก็คงไม่ได้ จะหวังพึ่งพาอะไรได้อะนะอืม
แล้วการ จับตามองการทำงานของรัฐบาลของในฐานะพรรค แกนนำฝ่ายค้านในยุคนี้เนี่ยมันดูหน่อมแน้มมากเนาะ
อา
คือทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมีเรื่องให้ฝ่ายค้านได้ทำผลงานเยอะมากๆเลยเอาจริงๆแล้วอะ แต่ในรอบนี่เกือบๆจะ3เดือนใช่ไหมเพราะว่าเขาเตรียมจะแถลง100วันใช่ไหมคะ
อาๆๆ
เตรียมจะแถลง100วันก็เท่าไหร่อะก็เกือบๆ3เดือนแล้วอะ แต่เราจะเห็นว่าในการทำงานของพรรคประชาชนเนี่ยเน้นไปที่การทำงานในคณะกรรมาธิการ ซึ่งเอาจริงๆคณะกรรมาธิการก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะแบบทำอะไรได้มากนักอะอาจจะมีอำนาจแค่เรียกมาชี้แจงแล้วก็แถลงข่าวต่อประชาชนแต่ว่าจริงๆฉันคิดว่าบทบาทของพรรคฝ่ายค้านในอดีตที่เราเคยเห็นน่ะมันทำได้มากกว่านี้
อืม อืม
ถ้าจะบอกว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ในสภาแล้ว ในฐานะของพรรคฝ่ายค้านในทุกเรื่อง MOU 44 เรื่องทรัพยากรผลประโยชน์ทางทะเลเรื่องเขากระโดงเรื่องอะไร
อืม
ก็อาจจะเห็นนะแต่เห็นการทำในกรรมาธิการแต่ยังไม่เห็นแบบ การลงมาออกมาเรื่องนี้แบบเรื่องต่างๆอย่างเต็มที่อย่างที่ฝ่ายค้านควรจะเป็น
อืม คือ
เพราะฝ่ายค้านในอดีตเนี่ยได้ทำบรรทัดฐานเอาไว้
คือ
อยู่พอสมควรนะคะ
สูง อืม คือกรรมาธิการบทบาทกรรมาธิการของพรรคประชาชนเนี่ยในหลายประเด็นสำคัญประเด็นใหญ่ๆเนี่ยเหมือนกับทำอิเวนต์น่ะว่า ทำแล้วนะ ตรวจสอบแล้วนะเช่นเรื่องเขากระโดงเรียกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาเรื่องเขากระโดงเรื่อง MOU 44อย่างเงี้ยเรื่องระดับชาติอย่างเงี้ยใช่ไหมกรรมาธิการความมั่นคงคุณรังสิมันต์โรมก็ เรียกมาแล้ว นะ
แต่กรรมาธิการบอกว่าเดี๋ยวขอต้องไปศึกษารายละเอียดก่อนเพราะว่าข้อมูลไม่เหมือนกันเรื่องเขากระโดงเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกว่าไม่ได้คำตอบอะไรเลยเรื่องชั้น 14ก็บอกว่าถามมาตั้งหลายรอบก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลยแล้วก็จบไป
มา เออ นะ เออ อา
อันเนี้ยมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าฉันหวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยกับพรรคฝ่ายค้านน่ะฉันเลยต้องออกมา
เออ จริงๆประเด็นอย่าง MOU 44เนี่ยมันหนักหรือมันแรงพอนะในการที่จะ ขอยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เลยนะ คือถ้าคุณบอกคุณใช้กลไกสภาเนี่ยคุณใช้เต็มที่หรือยังอะ เออคุณเอาเรื่องนี้ไปถล่มรัฐบาลเนี่ยคนเขาจะคนอื่นที่เขาไม่ได้กินเงินเดือน หลวงเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อย นะ
เอาจริงๆนะพี่ถ้าหากว่าเป็นยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์อะ
เออ
จะมีข่าวเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวฝ่ายค้านเนี่ยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่จนถึงตอนนี้รัฐบาลนี้เกือบจะ100วันแล้วยังไม่มีข่าวสักแอะเลยนะ
เออ อา อา
ว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอ่ะเงียบกริบ
ไม่เป็นไรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะ